ก็ไอ้หนุ่มคนนี้เลยครับ เจ้าของเข้ามาส่ง แต่ที่ผมมันไม่มีใบรับสินค้าสักใบนะครับ
อะไรจะไม่มีได้ยังไงฮะในเมื่อฉันอ่ะให้ยายไอซ์มาให้ลุงกับมือเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
จะไปไหนไม่ทราบครับ
พอดีว่าหนูสมัครงานผ่านเว็บไซต์ของบริษัทไว้อะค่ะ ฝ่ายบัญชีอะค่ะ วันนี้เขาเรียกเข้ามาสัมภาษณ์หนูก็เลยเข้ามาสัมภาษณ์อะค่ะ
อ๋อเชิญเข้าทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านในได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีว่าฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ
อ๋อคุณไอซ์ที่นัดสัมภาษณ์ไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านผู้จัดการรออยู่นะครับ ทางนี้นะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงครับนี่คือคุณไอซ์ที่ได้นัดสัมภาษณ์ไว้ครับ
มาแล้วเหรออ่ะนั่งก่อนสิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เออคุณอีฟคะเดี๋ยวคุณช่วยไปเอากาแฟฉันหน่อยเดี๋ยวทางนี้ฉันสัมภาษณ์เอง
ได้ครับรอสักครู่ครับคุณลุง
อ่ะแล้วเธออายุเท่าไหร่ล่ะ เคยทำงานด้านบัญชีมาหรือเปล่าแล้วจบอะไรมา
คือหนูอายุ 25 ปีค่ะ ยังไม่เคยทำงานด้านบัญชีมาก่อน หนูจบปวชมาค่ะ ปวชบัญชี
อืม ดูจากโปรไฟล์ของเธอเนี่ย ตรงกับสายงานดีมาก แต่ว่าขาดประสบการณ์ แต่ก็ไม่เป็นไรมันฝึกกันได้ ถ้าอย่างนั้นก็ ยินดีด้วย เดี๋ยววันจันทร์เธอมาเริ่มงานได้เลยนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ทำงานกับฉันเนี่ย ห้ามทำเกินหน้าที่ที่ฉันสั่ง เพราะฉันไม่ชอบคนรู้มากเข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ไปได้ละ
ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เท่าไหร่คะ นี่ค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับโอ้มาทำงานวันแรกเหรอหนู
ใช่ค่ะ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณลุงคุณลุงคะหนูซื้อขนมมาฝากค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยนะคะเจ้านี้อ่ะ ว่าแต่คุณลุงชื่ออะไรเหรอคะหนูยังไม่รู้จักชื่อคุณลุงเลยหนูเนี่ยชื่อไอซ์นะคะ
อืม ลุงชื่อพัดนะครับหรือว่าหนูจะเรียกว่าลุงยามก็ได้นะครับแล้วแต่หนูสะดวกเลยถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากให้ลุงช่วยอะบอกได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะลุงพาร์ทขอบคุณนะคะงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
ครับ
น้องไอซ์ครับ พี่มาขอปากกาครับ
ได้ค่ะพี่อีฟว่าแต่พี่อีฟเนี่ยเอาปากกาแท่งเก่าที่หมึกหมดแล้วมาแลกหรือเปล่าคะ
พี่ไม่เข้าใจครับคือปากกาพี่ใช้หมดแล้วก็ทิ้งได้ทำไมต้องเอามาแลกใหม่ด้วยครับทำไมอะครับ
มันต้องแลกอะค่ะเพราะว่าเราจะได้ทราบไงคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้งบประมาณในพวกอุปกรณ์เนี่ยเดือนละเท่าไหร่
เอองั้น พี่ขอกลับไปเอาที่โต๊ะแล้วเอามาให้วันหลังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ เออน้องไอซ์ครับ พี่จะขอ เลี้ยงข้าวกลางวันกับน้องไอซ์น้องไอซ์ไปถามพี่ได้ไหมครับ
วันนี้เหรอคะคงไม่ได้หรอกค่ะพอดีว่ามีนัดอะค่ะเดี๋ยวจะมีคนมารับไปทานข้าวข้างนอก
มีคนมารับ
ค่ะ
ใครนะมารับไปทานข้าวได้ทุกวัน
<laughs>
หนุ่มที่ไหนนะ
นี่แอบเห็นทุกวันเลยเหรอคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะก็คนรู้จักนี่แหละไม่ได้พิเศษอะไรหรอกค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับงั้นพี่ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวที่ร้านข้าวคนจะเยอะ
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะปากกาอย่าลืมเอาแท่งเก่ามาให้ด้วยนะคะ
ครับ พี่เอามาให้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวเธอช่วยเอาบัญชีนี้ไปให้ลุงยามหน่อยนะ แล้วก็บอกลุงยามด้วยว่าเดี๋ยวจะมีรถมาส่งของช่วยเก็บไว้ด้วย
ได้เลยค่ะพี่ลุง นี่มันเอกสารสั่งซื้อสินค้าในออฟฟิศเรานี่ เฮ้ย ปกติบริษัทเราก็ไม่ได้ใช้ของเกรดนี้นี่นา แถมราคาก็แพงตั้งหลายเท่าอ่ะ แต่ว่าเอกสารนี้มันเป็นเอกสารที่เราเขียนเองนี่นา ทำไมมันถึงถูกเปลี่ยนไปอ่ะ หรือว่า
เอ้า นี่ยายไอ้ยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ยฮะ ฉันรีบนะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เดี๋ยวก่อน หรือว่าเธอสงสัยอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะพี่ลุง เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ขอตัวนะคะ
อ้าวสวัสดีครับคุณไนท์จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
สวัสดี ค่ะ ยังไงไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงครับผมเอาของมาส่งครับ
ของอะไรครับทำไมผมไม่มีใบรับของเลยสักใบหนึ่ง
นี่ไงครับเอกสาร
ผมให้คุณเอาของเข้ามาส่งไม่ได้หรอกนะครับ
ทำไมผมจะส่งไม่ได้ล่ะครับในเมื่อผมมีเอกสารและพร้อมลายเซ็นถูกต้องนะครับ
ต่อให้คุณมีเป็น10 ใบอ่ะผมก็ให้คุณเอาเข้าไปไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าที่ผมเนี่ยไม่มีใบรับสินค้าสักใบหนึ่ง ถ้าเกิดผมให้คุณเอาเข้าไปอ่ะผมก็โดนด่าแย่ครับ
อ้าวแล้วลุงจะให้ผมทำยังไงล่ะครับถ้าผมไม่เอาไปส่งเนี่ยผมก็โดนด่าเหมือนกันนะครับ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบแล้วล่ะครับ
นี่ลุง มีเรื่องอะไรกันอะฮะ เสียงดังไปถึงข้างในเลยเนี่ย
ก็ไอ้หนุ่มคนนี้เลยครับเจ้าของเข้ามาส่งแต่ที่ผมมันไม่มีใบรับสินค้าสักใบนะครับ
อะไร จะไม่มีได้ยังไงฮะในเมื่อฉันอะให้ยายไอซ์มาให้ลุงกับมือเลย
แต่ที่ผมไม่มีนี่ครับ
จะไม่มีได้ยังไง
ไม่มีอ่ะก็ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าใบรับของอ่ะมันมีบางอย่างผิดปกติ ทั้งๆที่หนูเนี่ยเป็นคนเขียนเองแต่ลายมือมันก็เปลี่ยนไปแล้วอีกอย่างของที่สั่งเนี่ยก็ไม่ตรงตามแรกด้วยค่ะ
เธอเพิ่งจะมาทำงานได้ไม่กี่เดือน เธอจะไปรู้อะไรอะฮะ สวัสดีค่ะท่านประธาน ทำไมวันนี้เข้ามาบริษัทได้ล่ะคะ
พอดีว่าหลานสาวของฉันน่ะ บอกฉันว่ามีใบแจ้งรับของมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้น ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะมีการโกงในบริษัทของเราอะ
อ๋อเหรอคะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ก็นี่เลยค่ะยายไอซ์ เมื่อกี้มันยังบอกอยู่เลยว่าเป็นคนเขียนเบิก ถ้าไม่ใช่มันจะเป็นใครล่ะคะ
คงจะเป็นยายไอซ์ไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ายายไอซ์น่ะจะมาทำหน้าที่แทนฉันเอง
ฮะ นี่อย่าบอกนะคะว่ายายไอซ์เป็น
ใช่ค่ะฉันคือหลานของท่านประธานค่ะ
อ้าวไอซ์ เออ เอาไอ้นัดป้าออกมาเนี่ยมีธุระอะไรเหรอทำไมไม่คุยกันที่ในบริษัทล่ะฮะ
คุณป้าคะคุณป้าลองดูเอกสารนี่สิคะ
มือป้านี่อ่อนไปเลย
คุณป้าว่าเอกสารเนี่ยมันแปลกๆไปไหมคะทั้งๆที่หนูเป็นคนเขียนเบิกเองแท้ๆอะแต่ลายมือกลับถูกเปลี่ยนไปอะค่ะและอีกอย่างอะของที่สั่งก็ไม่ตรงตามตอนแรกด้วยนะคะหนูว่ามันมีอะไรแปลกๆไปนะคะ
เดี๋ยว เออ ป้าก็ว่าอย่างนั้นเลยไอ้ ดูสิเนี่ยของเกรดต่ำแต่ว่าราคาน่ะแพงกว่าตั้งหลายเท่า แบบนี้นะบริษัทของเราน่ะเขาไม่ใช้กันหรอก ไม่น่าล่ะไอ้ลูกค้าเขาถึงคอมเพลนมาบ่อยมากเลย เออเอาอย่างนี้นะงั้นพรุ่งนี้น่ะเดี๋ยวป้าจะเข้าไปที่บริษัทเอง
ค่ะดีนะคะที่คุณป้าเนี่ยสงสัยก่อนคุณป้าก็เลยให้หนูเข้าไปหาหลักฐานในบริษัทเนี่ยไม่งั้นน่ะยายลุงอ่ะต้องทำบริษัทเราเสียชื่อเสียงแน่เลยอะค่ะ
อืมใช่ไอ้ ป้าเองเนี่ยก็สงสัยมานานเหมือนกันแต่ป้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่าพวกเราน่ะต้องมีหลักฐานที่เพียงพอ งั้นไอ้น่ะช่วยมาเป็นผู้จัดการที่บริษัทให้ป้านะไอ้นะ
ได้ค่ะป้า
จ้ะ ใช่ ยายไอ้น่ะไม่มีทางที่จะโกงบริษัทของฉันหรอก คุณรปภ. ช่วยลากคอคุณลุงผู้จัดการคนนี้ออกไปทีสิคะ แล้วก็โทรเรียกตำรวจจับเขาในข้อหายักยอกของในบริษัท
ได้ครับ
จ้ะ
ท่านประธานคะอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ คือฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันขอโทษให้อภัยฉันด้วยนะคะ อย่าจับฉันเลยนะคะท่านประธาน
รปภ.
ครับ
จัดการเลยค่ะ
พี่ลุงคะ คงไม่จับพี่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะขืนปล่อยคนชั่วๆแบบพี่ไว้อะก็ไม่รู้ว่าพี่จะไปทำให้บริษัทไหนเขาเดือดร้อนอีก พี่ลุงคะยังไงก็ไปสำนึกในคุกนะคะ
ท่านประธาน
คุณยามคะคุณลุงจัดการเลยค่ะ
ครับ เชิญครับคุณลุง เชิญครับ
โอ๊ยไม่ต้องมาจับ
เชิญเลยครับ